ครับวันนี้เราก็มากับสปอนเซอร์หลักเราเหมือนเดิมนะครับ ช่องหลักของเรานะครับสปอนเซอร์ภรรยาผมเองนะครับ วันนี้เราจะพา มากินนะครับ ร้านข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับอ่าร้านแปะเฮงนะครับ ร้านแปะเฮงอยู่ได้อยู่ไหนนะเจ๊ อยู่แถววัดบางพึ่งนะครับสำหรับใครที่มานะครับ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านดังนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าของน่ากินแค่ไหนนะครับไปเราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านแปะเฮงนะครับ ใครที่จะมานะครับมาวัดบางพึ่งนะครับ ก็พิมพ์ว่าร้านแปะเฮงนะครับ ก็จะมาถึงวัด ก็จะมาถึงที่นี่นะครับ อยู่ติดถนนนะครับแต่เข้ามาซอยมีที่จอดรถนะครับ ดูเป็ดครับ ดูลูกค้าครับ เยอะแยะครับไปแล้วเข้าไปดูในร้านกันเลย เราก็มาถึงนะครับยิ้มหน่อยดิให้กล้องหน่อยเร็ว <laughs> เราจะถ่ายรูปภายในร้านให้ดูนะครับ นี่ร้านภายในร้านน่านั่งนะครับ มาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ มาใครที่มาเที่ยวตลาดน้ำบางพึ่งนะครับ หรือมาไหว้พระวัดบางพึ่งนะครับ ก็กด Google มาได้ครับ ร้าน แปะเฮงนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ผมทั่วไปร้านน่านั่งมากครับ คนเยอะมากครับ เดี๋ยวรออาหารมานะครับ ว่าเราสั่งอะไรบ้างเราจะเราจะพาไปกินกันเลยครับ มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ เราก็ปรุงเน้นแต่พริกครับ ข้าวหน้าเป็ด นี่เป็ดย่างน่ากินไหมครับราดน้ำจิ้มแล้วมีหยกครับ สุดยอดมากราคาไม่แพงนะครับ ข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรนี่ครับ อย่างละสามสิบสี่สิบบาทเองนะครับ ร้านดังของอร่อยแต่ราคาแบบถูกมากๆเลยนะครับ แนะนำให้พี่ๆมาลองทานกันดูนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเจ๊เขาจะชิมนะครับ เป็ดย่างมีหยกนะครับ อืมดูนะครับ ว่าน่ากินขนาดไหนครับผม สุดยอดมากเลยอ่ะคำโตโตคำโตโต วับ อืมรสชาติหน้าตาของความอร่อย อือหือเป็นไงบ้างครับ อร่อยอีกแล้วอือหือดูครับ มันน่ากินมากเลยนะครับ มาดูเดี๋ยวน้องจะกินบ้าง ตอนนี้นะครับ มาเราถึงตาผมกินบ้างนะครับ ดูชิมข้าวหน้าเป็ดก่อนเลย อืม คำโตๆเนื้อหนังแน่นๆนะครับ อืมอร่อยก๋วยเตี๋ยวเป็ดต่อ ใส่เดอะบิ๊กครับผม ลองดู เป็ดนะครับเยอะๆราคาถูกมากครับที่นี่สามสิบสี่สิบบาทครับ เป่ากันเดี๋ยวร้อน อืมอร่อยมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะถ่ายอะไรต่อไป ครับมาดูสภาพกันว่าอร่อยไม่อร่อย ไม่มีเหลือจ้ะ อร่อยมากอร่อยและถูกครับ ข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับให้เยอะมากสามสิบบาทเองนะครับ ราคาตามเมนูเลยนะครับเนี่ยครับสามสิบบาทจริงๆครับอ้าว อาจจะมองไม่เห็นนะครับ สามสิบบาท พิเศษสี่สิบนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับที่นี่ก็มี ลูกชิ้นปิ้งนะครับมีน้ำให้กินนะครับดูบะหมี่นะครับเยอะมาก น่ากินน้ำจิ้มข้าว ดูเป็ดนะเต็มตู้ครับผม ดูเลือดนะครับโอ้ยทุกอย่าง น่ากินหมดเลยนะครับบอกเลยว่าทุกอย่างเริ่มต้นที่สามสิบบาทนะครับแต่พิเศษสี่สิบนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดได้เยอะมากนะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็คือว่าอร่อยมากจริงๆนะครับร้านนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับว่าคลิปต่อไปนะครับเราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะครับสปอนเซอร์เราจะได้มีกำลังใจนะครับเขาจะได้ให้เราซื้ออุปกรณ์ต่างๆเพื่อมาทำคลิปใน YouTube นะครับอย่าลืมกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไม่งั้นเขาไม่ให้งบประมาณผมไปซื้อของแน่นอนเลยนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับที่แวะใครที่แวะมาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับก็อยู่ใกล้ๆตลาดน้ำบางน้ำผึ้งครับร้านแปะเฮงนะครับแปะเฮงนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดนะครับมีเป็ดย่างเป็ดพะโล้เป็ดอบน้ำผึ้งนะครับอร่อยจริงๆครับสามสิบบาทเองไม่แพงครับผม วันนี้ก็บ๊ายบายนะจ้า